เขารับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาไหมนะคะ มาดูซิเขาคนนั้นรับรู้ได้ไหมคะ ว้าว คุณหนึ่งถ้วยขึ้นมาค่ะ เขารับรู้ได้นะคะ ถึงความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขานะคะ เขารู้ว่าคุณรักเขา เขารู้ว่าคุณมอบสิ่งดีๆให้กับเขาค่ะคุณคะ และคนคนนี้นะคะ เขาก็รักตอบคุณด้วยนะคะนะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาค่ะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาไหม ว้าว คุณสตริงขึ้นมานะคะ เขารับรู้ค่ะนะคะ เขารู้ว่าคุณยอมเขา เขารู้ว่าคุณมอบนะคะ ความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาค่ะ คุณอาจจะทำให้เขานะคะ รู้สึกดีอะนะคะ อืม พอไพ่สตริงขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณขา คุณน่ะพิชิตหัวใจเขาได้แล้วนะคะ เขาไม่เคยยอมใครนะคะ คนนี้ยอมคุณนะคะคุณ และคุณรู้ไหมคะ เขาก็รับรู้ได้ค่ะ คิงถือถ้วยขึ้นมา ว่าคุณมีความรักให้กับเขานะคะ เป็นไพ่ของหนึ่งถ้วย และไพ่ของคิงถือถ้วยขึ้นมาค่ะ คุณนะคะ คุณรักเขานะคะ เขาก็รักคุณเช่นกันค่ะนะคะ คุณขาเนาะ คุณและเขารักกันค่ะ มีใจตรงกันนะคะ คุณ รับรู้ได้ถึงพลังงานความรู้สึกนะคะ ที่คุณมีให้กับเขานะคะ พลังงานความรู้สึกนะคะ ที่คุณส่งมอบไปให้กับเขาน่ะนะคะ มัน มันดีอ่ะคุณ มันเป็นพลังงานที่บวกๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะ ไนท์กับเขานะคะ เอาใจใส่เขา ดูแลเขา เทคแคร์เขาเป็นอย่างดีนะคะ เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ ให้รับรู้ไว้เลยนะคะ ว่าเขาก็มีความรู้สึกนะคะ รักคุณด้วยเช่นกันค่ะ